เริ่มได้เลยครับผม พี่แมนส่งไปทางซ้ายให้บู
นี่ยี่เยอะดิ
บูเอ้ยบูหลอกตรงนี้บูจะยิงบู
ชื่อบัว บู
บูกับพี่แมน พี่แมนยิงไกลตรงนี
Subscribe to my channel. ประมาณบูอย่างเงี้ยเหรอ
้ เออจอมันบู
ตำรวจมาแปดคนเลยเหรอ
ใช่ใช่
ผมคิดว่าจัดแล้วแม่งเพียนอย่างเงี้ย
มาที่เต้
เล่นละ ไม่เล่นนะ กินเบียร์ดีกว่า
เต้เปิดไปติดบูแล้วอ่ะบูยังไงบูให้กับพี่แมนลูกนี้ติดเต้ทีหนึ่งเข้าทางบิว
อยากเล่นบอลแล้วเหนื่อย
บิวล็อกเข้าในบิวยิงที่ซ้ายเข้าตูดเต้ไปดอกหนึ่งโอ้โหนี้
เอาบอลบอล
โอ้บอลล้นบอล ขาอ่อน นี่พี่ตุเขตโชคโชคบอกใหญ่กว่า โชคลั่นนิดนึงคืนหลังไปก่อนให้กับเต้ มาเดียวยิงเลยเหรอลูกนี้โอ้โหถ่ายไม่ทันนะเนี่ยยิงเร็วเกิน เบสเบสให้ให้บิว พี่สุดเขต ทะลุไปลูกนี้คนละช่อง โอ้ยไม่รู้การลูกนี้
ช่องไหนครับ
ช่องเจ็ด
ฮ่า พามพาม
สามพามเจาะสนาม
เฮ้ยวันนี้ไม่ ไม่ลื่นเลยไม่มีเบียร์
เอ้ยออกไปแล้วมีหน้าล่ะคุยไม่ลื่นเลย
ไม่ลื่นเลย
มาที่บู บูเบิ้ลแล้วให้บูทีบูปะตัดเข้าในมาติดเต้
เฮ้ยฤดูกาลหน้าไม่มีปัญหาเรื่องเงินแล้วครับ
เฮ้ย ใช่เปล่า
เฮ้ย
เขาขายโรตีเปล่า
เฮ้ยเออ
ขายโรตีที่สนามเปล่า
จะถมถุยอะไรกัน
มาที่พี่เนกพี่ล็อกไว้พี่เนกยังไปได้อยู่ พี่เนกสับขาทีนึงเปิดเข้ามาติดโชคโชคเอาละโชคเปิดให้พี่แมนพี่แมนแตะไปติดเต้อยู่เอาละเบียดกันอยู่เต้บอกใหญ่กว่า เทกระชากกันไปเต้แทงลูกนี้โอ้โหแทงหรือยิงวะเนี่ย ได้เตะมุมลูกนี้
เอาเบียร์ไหมเราไปสั่งให้
เออเบียร์ดีกว่า
เดี๋ยวท่านท่านชี้จะทำฮาเลมให้นักเตะมันเป็นการ
เฮ้ยแต่เบียร์ที่ เบียร์รีบกินไปไม่ดีป่ะเดี๋ยวเมาเร็ว
ไม่เอา ไม่เอานะ
ใช่เดี๋ยว
เอารักษาสุขภาพไว้
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะได้เมาพร้อมๆกัน
ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวรอข่าวดีมานะ
อะไรนะ
จะได้ผ่ากรกฎา
มาแล้วพี่แมนไปแล้วพี่แมนกระชากไปแล้วยิงเตะโอ้โหโอ้เหมือนกกกันมาลูกนี้เตะอัดเต้ไปดอกหนึ่ง บูยิงไกลลูกนี้โอ้ยถักเสาไป
เฮ้ยบอกมาช้าจะมานะ
เฮ้ย หวานเจี๊ยบ
เออบอกว่าจะไม่อยากเจ็บอย่างนี้ไหมพี่
เฮ้ยเจ็บอะไรครับพี่
เจ็บแขน
ไม่อยากเจ็บจิมอยากเจ็บจิม
เจ็บแขนดีกว่า
อ่ามาแล้วมาที่บอลบอลได้บอลอยู่บอลบอลยังไงเฮ้ยบอลเหมือนคนเมาเฮ้ยบอลเป็นยังไง
บอลได้บอลหรือเปล่า
นี้เล่นแปลกๆ เออมาที่บูเขาแข่งมาสองวัน
ไอ้เหี้ยแม่งแข่งสองวันยังไม่น่าเปียเลย
บูมาแล้วบูจะกระชากไปกระชากออกซ้ายไปล็อกหนึ่งทีล็อกบุ๊กกักคุกคักอยู่เปิดคืนหลังมาที่พี่แมนเอาแล้วมาเดียวตัดมาไม่ได้มาเดียวบอกใหญ่กว่า
นี่หนีมา เฮ้ย ตัวน้ำแดงปะ
มาเดียวมาเดียวกระชากเฮ้ยมาเดียวกระชากโอ้ยเฮ้ยมาเดียวโอ้โห นานๆเห็นมาเดียวกระชากทีนึง
น้ำแดงให้เพื่อน
ไม่เอาด้วย เดี๋ยวหวาน หวานน้ำตกกระดูก ได้ได้ ชงมาให้บิวเอ้ยบิวเหมือนคนเมาโอ้แต่มาไม่อยู่ตรงนี้เอ้ยตรงนี้เหมือนแกล้งกัน
เฮ้ยหาเรื่อง
พี่โต้งในบอลอยู่ โต้ง คืนหลังให้เต้ไป เตะเปิดย้อยๆลูกนี้โชคสกัดไม่ได้เข้าทางพี่เอกโอ้โห
มีแต่คนแกล้งกู
กึ่งยิงกึ่งผ่าน
มันมีแต่คน มีแต่คนแกล้งตั้มอ่ะ คนแกล้งตลอด
เบสจะเตะขึ้นมา เบสออกไปทางซ้ายให้กับ พี่สุดเขต กินน้ำแป๊บนึง
สุดเขต วันนี้วันที่อะไรวะวันนี้วันที่
โอ้โหบิวไม่ทันตรงนี้
วันนี้วันที่อะไรวะยี่สิบสี่
โอ้ยมีเขียนบันทึกด้วยเหรอ
เขียนไว้ก่อน
ไฮโซอ่ะมีเขียนบันทึกด้วย
กว่ากูจะได้ไม่หลงตัวเองไง
เตะกระชากไปแล้วเตะมาที่พี่โต้งเอ้ยที่บอลบอลให้พี่โต้งทีนึงพี่โต้งล็อก
เฮ้ยเฮ้ย
พี่โต้งยังไงเปิดลูกนี้
เฮ้ย
พี่เนกพี่เนกหมุนอยู่พี่เนกพี่เนกพี่เนกออกข้างไปก่อนเจอบูใส่ไปได้เอาแล้วเข้าทางมาเดียวเปิดไปเลยลูกนี้ เปิดเหมือนยิง โอ้ยนั่นอะไรวะเนี่ย
เอามันจะตีแบตเปล่า ครับครับมันจะตีแบตไหมครับ
มาแล้วมาที่บิว
นะ
บิวมาที่พี่สุเขต
อ๋อต้องดูเตะบอลก่อนหรือเปล่า
มาที่พี่โชค
ถ้าไปลงเตะบอลพี่โต้งโกรธนะ
โชคบอกใหญ่กว่าเบียดมาเดียวไปดอกนึง
ถ้าไม่เตะบอลสนามใหญ่พี่โต้งโกรธนะไม่มากันเลยพวกเราเนี่ย
ก็มึงไม่ไปอ่ะ
มาที่พี่โต้ง
มึงก็ไม่ไปอ่ะ
พี่โต้งเปิดนี้พี่เนกยังไงพี่เนกยิงที่ซ้ายโอ้โหเบส
กูตรงนี้แหละไม่ให้ไป
เซฟไปได้
โอ้ถ้ามึงต้องเล่นหลังใครใครทำเรียน
โอ้โหยิงเข้าถือมือเบสไปเอาละเบสมาให้บิว
เล่นหลังให้ได้ครับเดี๋ยวเล่นหลังให้ตั้มมันดู
โอ้โห วันนี้บอยมาเยอะเหลือเกิน
เละเทะคำเดียวอะเละเทะกูอะ เละให้ด้วยกูไม่ไหวแล้ว
เต้วันนี้พี่โต้ง
เบียร์เนี่ย
มาทีไม่เดียว เดี๋ยวยิงไกลเลยลูกนี้ข้ามผ่านออกไป
เรายิงสูงสุด อ๋อสกอร์ไม่ได้เขียนใช่ไหมครับพี่เดิน
ใช่ครับ
อ้าวมึงมึงต้องเขียนช่องนี้อันนี้ช่องสกอร์
อ้าวแล้วท่องสกอร์เหรอ
อันนี้ช่องสกอร์นี่
มันไม่ได้เขียนข้างบนไว้อะ
เออไม่ได้เขียน ไม่เป็นไรครับเราเอาใหม่สกอร์ไว้ข้างนอก หนึ่งสองอุ้ยสามหนึ่งเลยเหรอโคตรหล่อเลย
มาแล้วครับพี่เด็กแทงออกขวาไปที่บอล
เก็บเก็บแม็กก่อนเลย
เออบอลล็อกไปแล้วนี้บอลเปิดลูกนี
ข้อชื่อขอชื่อจริงมาคุณจริงมาจบเลยมาจัดการเลย
ติดพี่สุดเขต
ต่อไปมีลง เจอกับ
บอลจะเตะเข้าไปลูกนี้
ตอเต่าใครว่าตอเต่าต่อตั้มคอปเตอร์ตอตอ
บอลเล็งแล้วบอลเปิดลูกนี้เข้ามือเบสเลยเอ้ยมือเบสเหมือนนักร้องไงไม่รู้ มาแล้วครับพี่แมนเอาแล้วโตกลับแล้วขึ้นมาแล้วพี่แมนเปิดออกซ้ายไปให้บู
บูโอ้โห
โอ้ยไขว้ขวาหลอกโอ้โห
นี่นี่ยิงธรรมดาเข้าแล้วโอเค
โอ้โหลูกนี้
เสียดาย
มาที่มาเดียวเอาละมาเดียวมาเดียวมาเดียวยังไงมาเดียวเล็งแล้วโอ้โหบูเข้ามาก่อนเข้าทางพี่โต้ง พี่โต้งเปิดลูกนี้ติดพี่สุดเขตเฮ้ยมาเดียวมงไปทีติดโชคเอาละครับเข้าทางบู บูล็อกไว้หนึ่งทีบูให้กับพี่แมน
แมนอ๋อ
ล็อกไปทีหนึ่ง วนเอ้ยเอ้ยไม่ไม่เหมือนขัดขาเหมือนโกกันมาเหมือนเหมือนโกกันมา
โอ้ ย ไอ้ ไอ้ครับ
โอ้ตัวนี้ตัวนี้เล่นนอกเกมตัวนี้เล่นนอกเกม
โอ้โห โกงอะไรกันมาหรือเปล่าตรงนี้
มาที่พี่สุเขตพี่สุเขต นี่ยังขนาดยังไม่กินเบียร์เนี่ยมาแล้วมาแล้วที่บู
พร้อมพร้อมเลยอ่ะพร้อมพร้อมเลยโอ้โหเดียวหมดเข้าโก
บูเปิดจะย้อยตรงนี้มาเดียวมงเอ้ย อืมเป็นศูนย์หน้ามาก่อนเกือบมงเข้าโกเอาแล้วเต้โตกลับมาแล้ว
สีดำ
เต้กระชากไปแล้วเต้เต้ ลูกนี้เบสโอ้โหสกัดไม่ได้
แมนไปแล้ว
พี่แมนไปแล้วเอาแล้วมีพื้นที่
ให้มาแล้ว สองสองสองโอ้
ยิงไกลเร็วหนีจ้าโอ้โห รอดดักไปดอกหนึ่ง
โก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  พี่พี่
โอ้ย
มาจากโคราชนะครับตั้งแต่ซื้อตัวโคราชมาเลยวันนี้ <laughs> ซื้อตัวมาเลยวันนี้
เออ
มันตรงตัวเลยล่ะ แต่มันกระเด้งเปล่าวะ
มันไม่อะไรเลยมันตรงตัวเลยล่ะ
มันกระเด้งด้วยแบบ
ต้องตรวจสอบมาลูกนะ
จังหวะตกใจจังหวะตกใจ
ต้องตรวจสอบ
มาเดียว
มันกระเด้งลงพื้นนะใช่ไหม
เดี๋ยวได้บอลอยู่
จะได้ลงพื้นมันตรงตัวเลยนะ
จังหวะก็เวิร์ดได้นะ
อ๋อคุณจ้างเขาใช่ไหมล่ะ
เปิดไปตรงนี้เอ้ยหลอกจะมงเข้ามือเบสโอ้มือเบสแล้วมือกีตาร์อยู่ไหน
สุเกต เฮ้ย
มาที่โชคโชคบอกใหญ่กว่าโชคใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าจริงอันนี้ใหญ่กว่าจริง
โชคบอกบังไว้เอาเอาไงโชคบอกไงโชคบอกใหญ่กว่าเอ้ยยังไงโชคม้วนสวยตรงนี้โอ้โหโชคกระชากเข้าไหน
โอ้ยเอาเด้บอลเด้บอลเด้บอลไหวเปล่าบอลไหวเปล่าเอ อบอลไหวเปล่า
ออกซ้ายมาที่พี่สุเขต
ใหญ่กว่าจริงด้วย
โอ้ย มาแล้วพี่สุเขตเปิดลูกนี้อู้ไม่ถึงบิวบอกก็ย้อนหลังไปนิดเดียว
ทั้งหมดมาเลย ถ้าลงเจ็ดคนก็ไม่ได้นะ ไม่พอ ไม่พอ
ต้องมาอยู่ทีมพี่ พี่พี่โต้งคนหนึ่งพี่ต้องมีพี่โต้งมีห้าคน
โอ้
มาเดียวยิงเลยนี่อ่ะหูย
ย ใช่ไหมไม่พอมันขาดสองขาดสามอ่ะ
ใช่ต้องต้องดึงมาอยู่ที่พี่โต้งเลยคนหนึ่งแบบดึงมาเลยอ่ะ
เอาไปต้องขาดคนหนึ่ง
พี่โต้งห้าคน
เออจะบอกไปโต้งเนี่ยไม่ได้บอกเขาว่าเขาเอาว่าหลัง
ลองถามเขาดู
ลองหาส่วนตัวเงียบ
ลายลายส่วนตัวไปดิ
ๆเล่นบอลอยู่ <laughs> ใครเอาเงียบๆเออ
เขาจะเล่นกันเยอะๆ
ต้องหาพี่โต้งนะได้นะแต่พี่โต้งนะ เฮ้ยดึงทีมเราได้ปะ
เต้จะเปิดเข้าไป
พอไปก่อน
เต้เปิดยัดเข้ามาตรงนี้ติดพี่สุเขตตรงนี้
สีดำเตรียมตัวนะครับสีดำสีเขียวด้วย
เปิดตรงนี้ไม่มีใครโหเตะตรงนี้เตะไปโดนกันเองเอาละบิวได้บอลแล้วบิวจะโต้กลับมาที่พี่แมนเอาละครับพี่แมน พี่แมนแทงลูกนี้ติดมาเดียวนิดนึงเข้าทางบู
เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้บิวน่ายิง
บูเปิดโอ้โห
ยืนข้างต่อเป็นใครวะ มึงปะก็กูไง
ยืนข้างต่อเป็นใครวะ
แล้วก็กูตอบมึง
โอ้โหเข้าปะเนี่ยเรียบร้อยพี่แมน
มาใกล้จะโคราชครับวันนี้พี่แมนนี่
ไอ้โกตัวนี้ต้องตรวจสอบโกต้องตรวจสอบ
สองลูกไปแล้วโอ้ยพี่แมนขอขอท่าหล่อๆหน่อยพี่แมนขอท่าหล่อๆในกล้องหน่อยดิ นี่
เดียวได้บอลอยู่
ประมาณสองโอ้โห
มาที่เต้
ทำไมกูจำว่าต้อมยืนซ้ายแล้วใครยืนซ้ายต้อม
ฮะ
ใครยืนข้างซ้ายต้อม
ไอ้จ็อกมั้ง จ็อกสุดท้ายอ่ะ
เออจองป่ามาที่บิวเอาละบิว
อ๋ออ่อนแล้วก็พันแล้วก็จ็อกแล้วก็ต้อม
บิวกระชาก บิวกระชากไปแล้วบิวเปิดติดตูดมาเดียวอ้าวบิวจับบอลไม่อยู่ออกเลย
สีดำเตรียมพร้อมนะสีดำสีดำเตรียมพร้อมนะครับ
เดี๋ยวเขียวลงมา
เขียวลงครับเจอสีดำ
เปิดเขียวก็ดำ พี่แม่ <laughs> พี่สุเขตมงออกไปตรงนี้
ก็ยังโอเคนะจังหวะต่อเป็นโกอ่ะสีเขียวสีดำอ่ะ เฮ้ยตลาดจะของ
เฮ้ยคุณไม่ไว้ใจต้อมเหรอคุณพูดแบบนี้
ผมว่าจะทุกคนแหละ
เปิดมาให้กับบอล
กูก็ไม่ไว้ใจมึงกูไว้ใจคนเดียวเลย
บอลเบิ้ลเร็วทีพี่โต้งโอ้โหตรงนี้จับไม่อยู่
ปัญหามันจะอยู่ที่
เอาละครับโตกลับมาแล้วที่บิว
ว่าคุณเข้าใจ
บิวบิวเปิดให้บู
คุณต้องคุยกับ
บูบู
วันนี้กูไม่ไหวด้วยกูกูจากเลื่อนมาเมื่อวานยังเพลียอยู่เลย
บูล็อกบู บูบูล็อกอยู่บูให้พี่พี่แมนพี่แมน
ต่อบอกต่อเหนื่อยอะไรเนี้ยเฮ้ยพันทำไมอะต่อไอ้เหี้ยพันชิงเลยสัตว์
ล็อกไปอยู่ ยังยัง
อ๋อมันไม่เล่นในเกมแหละไอ้เหี้ยก็อุตส่าห์โยน
ไอ้เหี้ยพันแม่งชิง ไอ้เหี้ยมึงนี่แม่งไอ้เหี้ยอะไรวะ
มาที่เต้ เต้
มึงเป็นคนอย่างนี้วะเนี่ย
ในเกมแล้วอ่ะ
เต้มาที่บอลบอลยิงเปิดลูกนี้เข้าทางเต้เอาไงเต้ ให้พี่โต้งยิงลูกนี้โอ้ยจ่อจ่อลูกนี้ โอ้หมดเวลาเลย
มีลอง เขียวลอง
Subscribe to my channel.
ต้องบอกส่งให้กูทำไม